โครงการสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน บัตรประชารัฐ ผู้มีสิทธิ์ต้องมีสัญชาติไทย อายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ไม่เป็นนักการเมือง หรือข้าราชการ หรือลูกจ้างพนักงานของรัฐ ผู้มีสิทธิ์ทุกคนจะต้องไปลงทะเบียนใหม่ ตั้งแต่วันที่ 5 กันยายน ถึงวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ทางเว็บไซต์ก็ได้ หรือที่ว่าการอำเภอ เทศบาล ที่อยู่ที่ภูมิลำเนาของตนเองนะคะ ได้คนละ 200 300 บาทนะคะ ต้องมีเงินเดือนเฉลี่ยไม่เกิน 8,000 บาท หรือ 100,000 บาทต่อปีนะคะ ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ